ดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ชาวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรี ระหว่างการลงพื้นที่ตลาดฉัตรชัย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น คุณปวีณาฟักทองรายงานสดจากตลาดฉัตรชัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เชิญค่ะคุณปวีณาคะ
ที่ตลาดฉัตรชัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในช่วงสายวันนี้นะคะคึกคักเป็นอย่างมากเพราะว่าชาวหัวหินเข้ามารวมตัวกันค่ะทั้งรอให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีเตรียมของฝากและของขวัญต่างๆที่สำคัญพอนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วคนที่นี่ต่างพร้อมใจกันตะโกนให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นสู้ๆค่ะ ทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็เดินทางมาที่ตลาดฉัตรชัยทันทีเพื่อพบปะพูดคุยกับประชาชนและสอบถามเรื่องของสภาพเศรษฐกิจการจับจ่ายซื้อสินค้าที่นี่ค่ะบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะชื่นมื่นอบอุ่นและก็อุ่นหนาฝาคลั่งไปด้วยประชาชนนะที่เขามารอให้การต้อนรับต่างคนต่างนำดอกไม้สิ่งของต่างๆค่ะเตรียมที่จะนำมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีรอถ่ายรูปร่วมกับนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะแล้วก็ตบมือเพื่อเป็นการให้กำลังใจค่ะส่วนใหญ่แล้วบอกว่ามารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าและรู้สึกดีใจมากที่รู้ว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมาประชุมนอกสถานที่ครั้งแรกที่นี่ค่ะ
ชอบนายกรักนายก แล้วเราเราพอเราทราบข่าวว่าท่านนายกจะมา ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไงอะ นอนไม่หลับ <laughs> ตื่นมาอยากจะเจอตัวจริงๆตัวเป็นๆอยากจะกอดทั้งนี้อยากจะกอดท่านอยากให้กอดป่ะไม่รู้
ค่ะก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าเอ่อเป็นความภาคภูมิใจของของของคนที่หัวหินเนี่ยค่ะรักท่านนายกจริงๆค่ะอยาก
ท่านมาดูแลเรื่องอะไรไหม
ก็ ก็พูดถึงหัวหินก็ก็พัฒนาอยู่แล้วอะค่ะนะเพราะว่าเอ่ออยากให้ท่านอะมาดูแลเรื่องเรื่องเอ่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะมาถามดูว่าเป็นยังไงบ้างอะนะคะเพราะว่าหัวหินก็เป็นเมืองที่เจริญนะคะนะก็ดีใจอะค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะนายกรัฐมนตรีเดินทางลงเครื่องที่สนามบินบ่อฝ้ายค่ะที่อำเภอหัวหินโดยมีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารข้าราชการระดับสูงทหารตำรวจในพื้นที่นะคะไปรอให้การต้อนรับค่ะรวมถึงรายงานสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงเพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบข้อมูลก่อนที่จะลงพื้นที่และมาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองยังพบปะประชาชนอยู่ในตลาดฉัตรชัยซึ่งอยู่ด้านหลังของดิฉันนี่เองค่ะหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ชายหาดหัวหินไปดูเรื่องของการจัดระเบียบชายหาดที่เบื้องต้นนั้นมีการจัดไว้อย่างเรียบร้อยเป็นโซนนิ่งก่อนที่จะเดินทางไปที่สวนสนปฏิพัฒน์แล้วก็ร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณปวีณาคะช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้าเหตุรถไฟชนกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างค่ะซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังตรวจจุดเกิดเหตุแต่ระบุสาเหตุไม่ได้คุณเสกสรร ขอไปค่ะคุณเสกสมแจ้งจิตนะคะรายงานสดผ่านระบบ สามจี จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเชิญค่ะคุณเสกสมคะ
ครับคุณการพิชาครับกลับมาติดตามการกู้ขบวนรถไฟที่ชนกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับล่าสุดขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการกู้ขบวนรถไฟในขบวนที่สี่นะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถยกตัวโบกี้นั้นขึ้นมาได้แล้วนะครับหลังจากนี้ก็อยู่ระหว่างการใช้เครนยกตัวโบกี้ให้เข้าไปอยู่ในรางนะครับแล้วก็จะใช้หัวรถจักรนั้นเคลื่อนขบวนออกมาในขณะที่ล่าสุดตอนนี้นะครับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรนะครับ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็อยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผู้ว่าการรถไฟบอกก็คือสาเหตุหลักๆที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากขบวนรถไฟ กรุงเทพหนองคายนะครับจอดเสีย บริเวณจุดตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นขบวนรถไฟกรุงเทพเด่นชัยซึ่ง ขับตามมานะครับชนเข้าบริเวณด้านท้ายนะครับซึ่งจุดตรงนี้นะครับทางผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุนะครับว่าสัญญาณที่ใช้ในการบอกเพื่อแจ้งเตือน ขบวนรถด้านหน้านั้นใช้สามารถใช้ได้ใช้การได้ปกตินะครับส่วนเรื่องของที่มีหลายคนนั้นตั้งข้อสังเกตว่าคนขับรถไฟนั้นมีแอลกอฮอล์ในร่างกายหรือไม่ทางผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าพนักงานรถไฟทุกคนนะครับทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการตรวจสอบก่อนปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดนะครับในขณะที่ตอนนี้เองผ่านไปแล้วกว่าแปดชั่วโมงนะครับที่พยายามจะเปิดรางรถไฟในรางที่สองให้ได้ภายในเที่ยงวันนี้นะครับเนื่องจากว่าขบวนรถที่จะผ่านตรงนี้นะครับจะต้องเสียเวลาอย่างน้อยประมาณสิบนาทีนะครับเพราะว่าเป็นจุดเดียวที่สามารถใช้รางรถไฟได้รางเดียวจากทั้งหมดสามรางนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าไม่น่าจะเกินประมาณ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับรางที่สองที่อยู่บริเวณตรงกลางนั้นก็จะสามารถเปิดให้ รถที่จะเดินทางขึ้นกรุงเทพมหานครและก็ไปยังภาคเหนือกับภาคอีสานนั้นก็จะสามารถสัญจรผ่านตรงนี้ได้ปกติครับ
ค่ะขอบคุณคุณเสกสมด้วยนะคะทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา สิบสองนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ เก้า มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อที่ สิบ รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออมไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น มีไว้พอกิน พอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่ายจำหน่าย และพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อม เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี